ผู้ใดล่ะสิเฮ็ด
บ้านๆเด้อค่ะพื้นบ้าน ได้ปลามาแล้วเนาะปลากะเดิดเพิ่นให้มา
อุ้ยสับแล้วก้อยเนาะก้อยคือ
จากคลิป
ก้อยคือเนื้อคือหยังนั่นแหละคันก้อยเอาลงก้อยมันก็สิ
ปลากะเดิด
สิกินกูสิกินสุกมึงสิกินดิบ
ปรุงคือกัน ก้อยเอาน้ำร้อนลวกนั่นแหละ
เขาสิขันมดแดงแล้วก็จะค่อยน้ำร้อนลวกอีก
เอาน้ำร้อนลวกคือกันนั่นแหละมันก็สุกหมดนั่นแหละ
เออ แม่นแม่ แม่นสุก
บ่ได้กินดิบบ่ มันเขากินดิบ ก็ก้อยดิบเลย
ปลาซิวกับตัวงามๆเนาะตะทอ
อืม
แม่ไข่ได้นี่
อย่าว่าใคร ท้องมันท้อง
โอ้มันท้องปลาซิวมันท้อง <laughs> ซิวตัวงามๆว่าสิหมกตองสรุปแล้วสิอุหม้อเด้อค่ะเด้อหมกหม้อ เก็บมายอดบักขามหลายๆอ่ะ เอามาใส่อุปลาซิว พริก หอมแดง กระชาย นี่ไปตูดี สึเครื่องอุเฮา อยู่เรือนนี่มันก็ดีแน่ก็คือว่าน้ำไฟมันสะดวกเนาะค่ะเนาะคันเฮ็ดอยู่ทุ่งอยู่ท่านี่คันบ่เตรียมแล้วก็ ไปหมกเลยจั่งมัน สิสะอาด ข้าวโพดก็ล้างปลากะเดิดบ่ทันแล้วอยู่ ชั่ว ชั่ว ใส่ลงไปเลย เอาบักขาม น้ำปลาแดก พอ ไปตูดีหลายๆ เนี่ยป้อนผงชูรสมาให้ข้อยแหน่ บ่ได้ใส่บ่แซ่บ1 2 3นั่นเด้น้ำตาล
โอเค
ไปแล้วเด้อครับเด้อ ก้อยปลากะเดิด ซับแล้วมดแดงถิ่มลงไป บ่พอกันนี้เด้อ มาสิ
ใส่สมใช่ไหม
บ่คั้นบีบออกบ่แม่นติ
บีบออกอยู่บัดใส่สม
คั้นด้วยมืออาชีพตาทอง คั้นให้เล็บขาวไปเลยตาทองนี่แหละหม้องมันแซ่บ
แมน
<laughs> แล้วเราก็ไปเฮ็ดสุกต่อเพราะว่า
บอกแล้วมีขากู้เนี่ยขันบ่ขัน
เราบ่ รู้เฮ็ดไปมา
บ่สมเอาน้ำบักนาวใส่กันเลย
โอ้ยปลากะเดิดเป็นตาเฮ็ดทอดมันปลากายเนาะ
ใส่ ใส่ หลายหลายเลย
อ้าวพอบ่
เย็นเจี๊ยบเลย พอ
ยังกินบ่ทัน
เด้อค่ะเด้อพี่น้องบ่แม่นผงชูรส
ของมึงเมื่อล่ะ
เอาหยังคอยปนมา
ทุกคน
ขัว พริกใส่ยัง
ใส่ลง
พริกใส่แล้ว
หัวคู่สิ
พริกบ่เผ็ดเด้อตาทอง
โอ้หัวคู่ เอามาต้มเลยดิ เอามาต้มให้นะดิต้มให้เพิ่นก็ยังไปเอาอีกอยู่ผู้ใหญ่ก็ดิ
กูเลยบ่ขันเด้
คู่ดิ อันนั้น
อยู่เฮือน
เพื่อนนี้เป็น
มดแดงเด้อค่ะเด้อพี่น้องบัดนี้ แล้วก็เอามาผ่านความร้อนก่อนเด้อค่ะเอามาคั่ว บ่กินดิบ บ่ให้กินดิบ เอาแล้ว
บ่จักไม่ไผดอก
เด้อพี่น้องอุปลาซิว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อุปลาซิว มาตุ้มแขกมาไปสวน เฮ้ยหอนหอนอีพออีแม่เอ้ยหอนแห้งคัก
หอจะบ่อยาก เป็นหยัง
จนบ่อยากขี้เขา มามาแต่ท้องมาล่ะ พระเอกเรามาแล้ว เอาบักพริกหน่วยมาโขบนำลูกเต้าเด้าได้ไปใส่
จมหยังอยู่นี่ จมหยัง
เขาเลิกสิ
มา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 เด้อ แกงกับนี่
ไหนออมเขา
เด้อค่ะพี่น้อง กินเขา
ออมเนื้อ
มา
ก้อยปลาซิว
ออมหมูเขา
มากินรวมกัน
อูปลาซิว บ่เขาบ่กินกับบ่เป็นหยังมักไผมักมัน
มากินเขาเด้อพี่น้อง
กินไปเลย
ได้แก้วมันก็มีอยู่นี่
เออแกงก็มีนั่นแหละ
มันบ่มีเอามาโหลดออมกินหมดเลย
กินเลยกินเลย
มาเลยพี่น้อง
ตาโดยเอิดแน่
เออพี่น้อง
กินเขา
มาพี่น้องเอ้ย
เราก็หลับป้า
มาจ้ากินพี่น้อง
หลับป้ากระเดือด
หลับปะ หลับปะขี้เดือ
มามามา
อะไรไอ้เตี้ย
นำมันได้ไหม
หลับกับพริกหน่วย
มันมีแล้วก็
เฮ้ยเจียวนี่ดอก บ่ เด้อค่ะพี่น้อง นี่
ไปเบิ่งต้น มันกินน้ำหลายเอาโผด้วย
ไม่บอก
กินน้ำลายกับขี้เขาน้อยๆอย่ากินหลายเด้อขี้คอนี่ซื่อๆ
อะไรเด้กินกับหยังอะไร เรียกเขาเป็นพักหยัง
อันนั้นเด้ของ
ผักมะตูมแขก
ตอนอันนี้เนี่ยนี่
เจียวปลาร้า
แค่เอาอีก กระตักให้มันก็ได้
โอ้แกงนะโอ้เพิ่นยังบ่ทันกินบ่ทันหิว
เดี๋ยว
บ่อันน้อยๆ
โอ้อันนั่นนะ
บักคำผานบักคำผาน
สิ่งใหม่
เอาแบบข้าวผงมาเลยนะ
เจียวเห็นบ่
มันลงไปกระเพาะมันผีกูลงไปทีหลังกูไปเอาออก
ตอนนี้ปอกแก้มมันต้องถูก
ที่เขาไปแก่ด้วยพี่น้องที่น้ำหลาย
นำบักแป๊บ ลูกพิตาหยานเอาไหวอยู่
หัวใจยานนอกของพี่เหนียงเราไปตั้งกัน
เพราะมันขูดเอาขูดเอาลงหมด
อันตรายว่ะ
รถโจ๊ก
ไปสีดึงขึ้นได้
รถโจ๊กต่ำลง
ใช้ไงที่เนาะดึงเนาะ บ่ขึ้นเบื่อแล้ว
เอามายิ้มในกระเทียม
โอ้
อันตรายของเจ้าของหมดเลย
กินแล้วมันคึกบ่มันสิคึกบ่
กินแล้วจะดื้อเด้อ
มันดื้อเรื่อง
หยอดเนียง
มะตูมแขก เจียวกะลากับก้อย
เอาพักเอาเจลล่ะ
เด้อค่ะพี่น้องแซ่บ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 
แซ่บแซ่บพี่น้อง
คนเขาบ่มักป้าเขาก็บ่กิน เขาว่าข้าว โอ้ยเขาบ่ค่อยมักป้าอีดีเลยกับมีคือกัน มาแต่สี่
ไปเดิน
เอ้ายกให้เลย
กินดูจักค่ำเลย
อืม
ไปเฮ็ดงานอยู่ยาก เก่าเที่ยงแรงเนาะ
กินในป่า
ป้าตามภาพ
ฮะ
กินในป่า
ตกแกน่ะมากินแต่ป้า
อืม
มือใด
เออกินจะงามอิ่ม
มือใดมีหมูมาขายนี่โอ้ยดีใจขนาด
บ่อิ่มใจว่ากูกินจะงามนะ ตอนเขาหลับ
แต่เขาเห็ด
นี่ของไง
เขาสิล้างเกลือล้างอันนั้นอย่างนี้ได้ล้างแป้ง
แซ่บอยู่หากูกินน้ำมันหลายโพด
เดี๋ยวจะเอาบักพริกหน่วยมาเจียวก่อน
เนี่ย
นี่เด้
เอ๊ะบอก
ไหน
น่ะ
นี่เด้พริกกระเดียง
กินหมดติ
นะ
มึงบ่เห็นบอกพี่มึงตาม
กัน
เออ
ที่
บ่สีเหลียวบ่เป็นหยังหรอก
มันมาปีหลัง
เออ
บ่ทันหลายปีมาครบอีกก็บ่สิ
เมื่อหนังยังละล่ะ
โอ้ยดอกระยะเวลามัน10 ปีเนาะ10 ถึง 15 ปี
นั่นเอ็มเลยบ่
อิ่มเหรอ จานอ่อนล้าก่อน
ตัวอยากจีบอยู่หน่อยหนึ่งปากหรือเข้มบ่
มาลงไป
ปลี ปากเข้ามันถูกเนาะ
อืมขึ้น
เออเด้อ
มันใส่ลงมาก็ดีเรียก
อืม
เอาของเอา เออหาคนนี้
อืม
แต่บ่ตะโดด
อยากอยู่หลาป่า ตัวหมู่เขาบุ
กินแล้วแซ่บมันเนาะปลี
ป่ามันบ่ได้ยินมาก็ยินอยู่
เด้อ
มันแน่เลย
เออนะ
รับอีกเลย
เออแล้วขี่รถบ้าน
ก็อยู่ห้องกันเลย
ผู้ใด
แล้วบ่ตอบโต้
บ่อื่นเด้
ผู้ใด
แบบก็ว่าบ่อื่นครับ
บ่ปลูก
กูกินแต่น้
อุ้ยเลยคือตะหวานเหรอวะ
อืม
หวานนี้เลย
ำแสบบ่โดยกูกินแต่น้ำ กูก็บ่แสบก่อนนั่งลงลูกเอานั่งกินนั่ง
แท้
ลูก
สนามเดียวละ กินไรหรอ
หอนๆเลย ไม่ใช่แน่หอนๆอากาศก็ฮ้อนฮ้อน
อืม
ก็ได้ว่าสิหมูกระต่อ เดี๋ยวหมูกระ
อืมไม่ได้แบ่งให้ถั่วนะ
เนี่ย
น่าไก่ย่างมาอยู่
เด้อพี่น้อง
ไอ้ดาวแม่ว่าไม่มี มาเช็ดแม่ก่อน
เอาเด้อ อ่ะเขาว่าจะเอาปิ้งไก่เขาว่า
ใครเอาปีกไก่
เอามากูเส้นก่อนนั่นนึง
เอาจ้างมาบ่
เดี๋ยวก่อนเอา
จ้างเหรอ
เอาให้ร้านก่อน เขาบริษัทให้เส้นก่อนเขาจะจ่าย เดี๋ยวน้ำปีนี้เอาเงินเลยนะเป็นไง
มันหอนไล่กับขี้ขาวบ่แสบเด้อค่ะพี่น้องแถมรถก็แล่นบืนบานบืนบานไปมาไปมาหวกจน
เงินคือบ่ได้ไปพ่อบาท ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
เมื่อยข้อหายก็
เงินก็บ่ได้ไปพ่อบาท
หน้าตะพูด
ไปยังโรงเรียน
มันบ่ได้ถาม
ก็ได้นิด นี่ก็ไปลองอยู่เลย
ไปโดนตีแล้ว
มันไปโดนถือว่านี่
ผู้บอกไปทุกคน
รถก็หลายหลาย
ไปด่วนน้ำ
ใส่
มา
รถรวม
เอาอีกละ
หัวไปดู
ว่าไปโรงเรียนด่วนนี่มันเอาไล่เบิ่ง
อืม
กินแล้วมันอิ่มเขาน่ะ
โหดด้วยค่ะ
อ๋อพออันนี้ก็แค่
บ่พอแล้วลูก
ไข่มดแดงไหม
ที่หยังอ่ะ ไข่มดแดงมันเป็นหยัง
ไข่มดแดงมันบ่แตกแสบดี
ก็บ่ให้มันแตก นี่มันยังใส่หน่อยอยู่อ่ะ
ไหน
ใส่มาตรงนั่งโปกโปกเข้ามา
อืม
อย่างเขาแย่ก่อนที่แย่ที่สุด
หัว
อย่างก็หักมาใส่ตุ่มป่า
น่าเลย
โอ้ยนักโกกันนั่นล่ะ ส้มปูนะ
อืม
หลอดไปหลอดมาบ่เห็นจริง
อืม
นอนเฮือนบ่บอกตะกี้บ่บอกก็บอกที่ลำแม่ง
เอาอีก
มันเจ็บบ่
อย่าส่งต่างมาเด้อผัว
เจ็บบ่ เจ็บบ่
หลักมัน ตื่นมามึงกูหักดอกพัน
เจ็บเราบอกเลย
ได้ยินเสียงบ่พี่อ้าย
หนึ่งเลย หักหมดเลยบ่ได้พ่อบาท
อ๋อนี่เคี่ยวออกบ่เนี่ย
เขาถื่นแต่อันนั้นเด้อ
มันตลาดคือกันมึงหู
นอนเฮือนบ่มาบอก มันยังนี่ดีเลยอยู่ในรถในลากขึ้นขี่รถกันดีๆมาแต่
เออก็เห็นมันนั่งดีๆเนี่ย
เออมันมาหอดดีที่จะมาหลอกจะจับจะสิ
มันเริ่มเจ็บตีเนาะ
คิดนำ
มันก็ออกดีอยู่นะ
มันจะลองลิ
ว่าแม่มันก็ออกดี
คิดน้ำร้านเลยบัดนี้
โอ้ยมันเป็นหยังดอก
เขาจะหาหมอบอลนี่
นั่งห้องเลย
คิดน้ำร้านได้บัดนี้ก็ยังว่า
มันเจ็บบ่
อยากไปตามจริงๆทุกทีแล้วเว้ย
ต้องหาให้คำแล้ว
พี่เลี้ยงเขาเบิ่งแล้วว่ามันบ่มีหยังค่าดอก
โอ้ยน้ำบักจับสุนัขข้ามันโมแมนดอกเว้ย
มันดำดำมันหยังมันดำดำ
อืม
ก็ว่ามันเหยียบนะว่ามันเหยียบนะมันจับตรง
มันต้มอยู่ด้วยหรอ
นี่เลย
ต้องหยัง
มาหาหมอว่ะ
เฮ้ย
ไม่หาอย่างหมอ แต่มันมีไข่ของเราอยากปลา
เอามาฉีดยาด้วยว่าวังหมาโก
ถือกันเหรอ
หมดไปหมดไป
ก็ลมจะหันไปทางไหนนะ
อืมอืม โอ้ย
เอาอีกบ่
เขากินข้าวเหนียวเนาะเขาคุย
ถือมัน
เออ ขอบคุณค่ะโอ้ยรถก็หลายหมวกจนเมื่อยคอ
ไปที่นี่
หืม
ไปที่นี่
มันสี่กับไปสนีย์นั่น
อืม
อ่านะดูอยู่
เจ้าเรียน ต้องบ่เรียน
รถลูก รถอะไรต่ออะไรที
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหลายๆครับ
นั่นเลย
พอเริ่มก็เปลี่ยนมาแต่ไฟ
ไปเลย เพราะใครวะ
มันแล้วแต่ทีมงานเขาเนาะคนมันเป็นงานเหมาเรา
มาก็
หักมาบ่ได้เอารถใหญ่มากไม่รถใหญ่
ไอ้รถมาจะนอนนี่จะซื้อเอาแบบนี้ เอาไปใส่ย่างใส่หยังเอา
สีโค้งนะ
เออ มัน
มัน
กินดีจังสิ
เขามันอย่างนี้
ให้พ่อ
เด็กน้อยมันก็แสบแต่ผมแม่ค้าเฮ็ดนั่นล่ะที่ขนมนั่นล่ะ
ต้องให้พ่อมักเขาก็จะเสีย
วิ่งไกลนะ
เธอก็คือที่ตอนนี้ ไม่เสีย
วิ่งโครงไก่
ตะกี้อีแม่มาขายเลย แม่เตือนหน่อยให้คนย่างขาย
แม่นแล้วว่าเราเป็นแม่ค้าอยู่
ขายว่า
แม่ค้ากินเองเก่งเลย <laughs> ขายน้ำยางหอยศอกไปน้ำก็เหียนไปน้ำก็สิเก่ง
ขายดีโพด
ตะกี้บ่ได้ขายใหม่ละ10ได้ขายใหม่ละ5
ขายดีโพดก็แค่กู
เจ้ายังสมัยใหม่อยู่ใหม่ละหา
เอาแม่ข่อยยังไม่ละ3 บาท
ยายแก่นใหม่ละบาท เนาะ ยายแก่นน่ะเอาเกิดบ่ทัน
ยายสั่น ยายสั่น
ปลาสันใหม่ละบาทพอใส่
บาทนิ้วจะบ้านเฮาน่ะนะเดี๋ยวจะแม่ข่อยเราขายอยู่กรุงเทพ
สมตั้มโคกละ2 บาทนะแม่เอาไปขายเออ
พวกละบาท 2 บาทของยายสันของปลาสัน
อยู่บ้านนอกเนาะ อยู่ยังจำความได้อะ ตั้งแต่อยู่ป.1 ป.2 เรา
จากบาทหนึ่งมาเป็นสอง ไม่หนึ่งนี่ต้องกินให้แล้วข้าวเช้ากับห่อเขาไปโรงเรียนนำ
เราขาย 3 บาทตำไทย5 บาทได้กี่ แต่เจ้าของยังอยู่ป.1 ป.2 อยู่
ในกรุงเทพ
อืม
อืม
ปลา
แซ่บบ่ตะโดย
เนี่ย
ขายอยู่ ต้นเต่า
นี่กินบะม่วงหลายบ่
เต่าต้นหัวซอยต้นแรกก็ไปหอดหุ่นวันนั่งนอง บ่าย 2บ่าย 3วันนั่งนองถามไปวันหนังสักหน่อย
ยาที่เรายาเราขายอันนั้นดิ
ว่ากินบ่แสบก็เรียกว่ากินน้ำให้ได้กินไม่แสบไปจัง
ขนมหวานนะ ขนมหวาน
เออก็เดี๋ยวแล้วก็กินบักม่วงเบิดอันนี้ก่อนกินข้าว
ได โอ้ย
น้ำสองขันบักม่วงสองหน่วย
นี่แสบเลยแสบซ้ำนี่มันสิ
ยังไปกินบักม่วงอีก
ไม่ใช่จอยนั่นว่ะ มะม่วงก็สองหน่วยน้ำก็คันหนึ่งนี่มากินเขา
น้ำสองขัน
นะ
เออ
มื้อที่สามกำลังซอยใหม่
กูกินข้าวบ่แซ่บกูกินข้าวบ่แซ่บใช่ไหม
อืม ไม่แสบแล้วมันอัดไปกระเพาะมันก็ตึงขึ้นมานี่
อืม แล้วมันเสียแนวอื่นไปเหรอเนาะ ว่า
ไปต่อเก็บของกินแต่แนวตรงๆ มึงว่าคนหลายหยอดแล้วกินหลายไหม
ก็บ่แม่นมะม่วงมันบ่แม่นมะม่วงส้ม
อย่าไปแล้วบอกเลย ไม่พอแล้ว
แบบนี้แหละค่ะพี่น้องไอ้จบคลิปกินอูปลาซิวกับลาบปลากระเดิดไปเพียงเท่านี้แหละเด้อค่ะพี่น้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าค่ะ
กดไลค์กดแชร์เนี่ยด้วยค่ะ
บ้านๆค่ะบ้านๆฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ก ดกระดิ่ง
โอสิงไข่
กดถึงไข่น้ำ
อุ้ย
อยากเรามีหมูอยู่บ่
กินข้าวบ่แซ่บ
นี่หยัง กินเขาบ่แซ่บกิน
บักม่วงบักม่วงหน่วยที่สาม
บ่ม่วงมันสองหน่วยแล้วหน่วยที่สาม
ขากหลาย แซ่บบ่
กินแต่บักม่วง
เลือก
เป็นตาจอยเนาะ
น้อย พ่อ